สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราเครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ BMW นะคะ 525 ดีเซล F10 เครื่องยนต์ 2,000 ปี 2013 ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะคะ รถคันนี้รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ Tiptronic ค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายไว้ที่ 1,050,000 บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 20,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 40,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหาเครื่องยนต์รถดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีม่านด้านข้างด้วยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ หายากนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ประหยัดคูณ 2 ไปเลยค่ะ เกือบจะ 20 โลลิตรเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ Full Option ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้านะคะ มี Memory เกียร์ Tiptronic ลายไม้นะคะ กล้องส่องถอยปุ่ม Start Air Digital นะคะ Full Option เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีม่านด้านหลังด้วยนะคะ 1,050,000 บาทค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ BMW 525 ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 F10 ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ